รบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวครับผม
ครับผมชื่อจุกครับผมคันนี้คือเป็น HR Skyline เป็น Skyline ไม่ใช่
ครับ
A31 ครับ Skyline แท้เป็น 4ประตูแท้อะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
เคยใช้2ประตูแล้วคันนี้ขายไปมีลูกไงก็เลยกลับมาหา4ประตูมาทำดีกว่า
ครับพี่
พอดีรถคันนี้เป็นรถเก่าผมไงแล้วขายรุ่นน้องไปก็เลยซื้อคืนมาทำปีหนึ่งกว่าเพิ่งเสร็จเลยครับผมเล่นมาตั้งแต่ดัตสันซันนี่ครับแล้วก็ Skyline R30 ตอนนั้นบ้าก็จะมี2คันตระกูลนิสสันนี่ก็จะ Cefiro 200 Silvia 14 Silvia S15 แล้วก็มา R34 4 2ประตูแล้วก็จะมา4ประตูคันนี้ครับผมชอบทดลองมากกว่าชอบเล่นหลายๆรุ่นเกี่ยวกับนิสสันนี่คือเล่นมาหมดแล้วรู้สึกว่าคันนี้นี่เป็นสุดท้ายแล้ว4ประตูเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาอะไฟโดนัทเนี่ยมันก็ลืมไม่ลงอะกลับอยากได้34มาคันแรก2ประตูก็แต่งแซดจูนครับสีแดงที่ขายให้รุ่นพี่ไปพอดีรถคันนี้ขายให้เพื่อนไปเพื่อนก็ไปขายให้รุ่นน้องช่วงนั้นเวลาเราก็ยังไม่มีรถไงก็เลยซื้อคันนี้ไว้และคอนเซปต์การแต่งของผมนี่ก็คือแบบผมชอบ GTR ผมก็ดูต้นฉบับญี่ปุ่นเลยโป่งนี้ชนนี้ท้ายกันชนหน้าฝากระโปรงผมอยากได้ประมาณนี้เลย GTT มันแบบรถเสีย4ประตูอะมันก็บ้านๆไงเป็นเดิมๆแบบว่าแต่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ไม่ใช่โป่งไม่ใช่ล้อไม่ใช่เบรก GTT ธรรมดา4ประตูแบบก็จะมีพี่แอนที่ทำที่พระราม2ครับเป็น service ครับเขาจะทำพวก34เยอะไงพวกชุดแต่งอะไรเงี้ยพวกไฟเบอร์แล้วก็โป่งเหล็กเขาดึงก็คุยกับแกว่าเอารถไปทิ้งไว้พี่อยากได้โป่งเหล็กทำสีทำทั้งคันเลยเปลี่ยนกันชนเปลี่ยนหางหลังใหม่หมดแล้วก็แก้มชายล่างทุกอย่างคือที่เป็น GTR
อ๋อ
ทำแล้วเหมือนแบบ GTR แต่เป็น4ประตูดูรายละเอียดที่ญี่ปุ่นมันทำครับตัว4ประตูนี่ใช้ของเดิมครับคือเหล็กดึงขึ้นมาปั้นขึ้นมาครับรอบคันประมาณปีนึงครับแล้วก็รวมเครื่องด้วยนะเครื่องก็คือซื้อยกหัวจากเขาเลยเป็นเทอร์โบครับ25เทอร์โบกองเกิงอินเตอร์อะไรเงี้ยครับทั้งหมดเลยครับของมันเลย
ครับพี่
step นี้ผมจะไม่โมอะไรผมจะเอาเป็น RB 25เทอร์โบของโรงงานของญี่ปุ่นเลยคอนโซลจะเป็นของ25เทอร์โบหมดเลยเบาะแผงข้างเบาะหน้าเบาะหลังแผงข้างเปลี่ยนใหม่หมดเลย ล้อเบรกช่วงล่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับล้อเป็น Nismo GT4 ครับเบรก R35 Minor Change ช่วงล่างก็จะเป็นโช้ค Tein ท่อ Nismo มายันครึ่งลำครับท่อ Nismo ไม่เน้นแรง
แรงผูกขาด
ใช้พาลูกเที่ยวครับคือมันมี Tiptronic ตรงพวงมาลัยบวกลบเล่นได้สบายจะมีไอ้ส่วนที่แบบเล็กๆน้อยๆที่ของไม่ใหม่แล้วก็อาจจะเบิกใหม่อะไรเงี้ยครับค่อยๆทำไปอะไรเงี้ยครับ Skyline R34 ผมชอบช่วงล่างมันครับเวลาวิ่งไวๆมันนิ่งมากครับเป็นรถที่ดีมากมีคนถามผมว่าทำไมพี่ขาย2ประตูไปอะไรเงี้ยเกือบ2ปีอ่ะกลับมาตอนนี้ราคาขึ้นไงแต่ผมบอกไม่ซีเรียสผมเล่นรถผมไม่อิงกับราคาที่แบบจะแพงจะถูกเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไว้ใช้เราก็ไม่ได้เงินอยู่ดีเราขายไปเราก็ไม่มีรถอยู่ดีใช่ไหม
น่าสนใจพี่
นี่คือความชอบมากกว่าขับ Skyline เวลาวิ่งไวๆบนทางด่วนความรู้สึกมันจะแบบคนละ feel อ่ะ ผมมองว่า Skyline อ่ะถ้าคุณคิดจะเล่นนะผมว่าเล่นตัวถูกๆไปก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเล่นตัวแปลงอะไรเงี้ยที่เป็นจดสพมครบรถอะไรครบๆเนี่ยควรซื้อไว้เล่นได้นะถ้าชอบ Skyline นะเพราะว่า
พี่
รถแท้มันไปแล้วไงผมทำเอาได้ถ้าเราจะใช้เราทำเอาได้ก็อย่าให้มันแบบชนมาตัดมาเละมาอะไรเงี้ยก็ดูให้แบบ body ให้สวยไปก่อนในส่วนตัวผมนะคนอื่นไม่รู้